ที่แห่งนี้คือก้าวแรกสู่ความฝันและการเรียนรู้ จากยุคสู่ยุค จากรุ่นสู่รุ่น จากการเรียนรู้สู่ความสำเร็จ ความสำเร็จที่เริ่มต้นด้วยก้าวแรกที่มั่นคง เราพร้อมที่จะนำท่านเดินทางสู่เส้นทางอนาคตแห่งความสำเร็จ ก้าวไปกับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เป็นสถาบันการผลิตครูแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงสถาปนาในนาม โรงเรียนฝึกหัดอาจารย์ เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2435 มีหน้าที่ผลิตครูเพื่อรองรับการขยายตัวของระบบราชการต่อมาวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2461 ได้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนฝึกหัดอาจารย์ เป็นโรงเรียนฝึกหัดครู และได้ยกฐานะขึ้น เป็นวิทยาลัยครูพระนคร เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2509 วันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2518 ได้เปิดสอนในระดับปริญญาตรี และปีพุทธศักราช 2523 ได้รับนักศึกษาระดับปริญญาครุศาสตร์บัณฑิต หลักสูตร 4 ปีเป็นรุ่นแรก ปีพุทธศักราช 2538 ได้เปลี่ยนสถานภาพจากวิทยาลัยครูพระนคร เป็นสถาบันราชภัฏพระนคร ตามพระราชบัญญัติสถาบันราชภัฏพุทธศักราช 2538 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานตราพระราชลัญจกร ซึ่งเป็นตราประจำพระองค์มาเป็นตราสัญลักษณ์ประจำสถาบัน ต่อมาวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2547 ด้วยพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราช 2547 สถาบันราชภัฏพระนครได้ยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ปฏิบัติภารกิจสถาบันอุดมศึกษา เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ยึดมั่นอุดมการณ์ราชภัฏ มหาวิทยาลัยไทยเพื่อความเป็นไทย ตลอดช่วงเวลาแห่งการพัฒนาที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และยุทธศาสตร์ โดยเปลี่ยนแปลงสอดคล้องกับการพัฒนาอย่างรวดเร็วของสังคมในแต่ละยุคอยู่เสมอ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถพร้อมที่จะพัฒนาระบบการศึกษาและการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ความมุ่งมั่นของ สภามหาวิทยาลัยก็คือต้องการ ทำให้มหาวิทยาลัยของเราเนี่ย มีความเป็นเลิศในทางวิชาการ สามารถ ตอบสนอง ความต้องการของ ชุมชน ท้องถิ่น และประเทศ เป็นส่วนรวมได้ สามารถเชิดหน้าพูดกับใครๆได้อย่างภาคภูมิใจว่า เราจบมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพและได้มาตรฐานสากล เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและสังคมไทยอย่างยั่งยืน
มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครของเรามีหน้าที่ดังต่อไปนี้ ประการแรก ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพและมาตรฐานตรงกับความต้องการของท้องถิ่นและสังคม ยุคเศรษฐกิจฐานความรู้และฐานปัญญาที่ดำรงชีวิตในประชาคมอาเซียนได้อย่างมีความสุข ประการที่ 2 ทำการวิจัยเสริมสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมสู่การพัฒนาชุมชนท้องถิ่น อุตสาหกรรมขนาดย่อมและสังคมให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน ประการที่ 3 พัฒนาครูและบุคลากรให้มีคุณภาพ และสามารถตอบสนองความต้องการขององค์กรและสังคม ประการที่ 4 ให้บริการวิชาการและถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ท้องถิ่นสังคม เพื่อการยกคุณภาพและมาตรฐานชีวิตให้ดีขึ้น ประการที่ 5 อนุรักษ์ พัฒนาและเป็นศูนย์บริการข้อมูลสารสนเทศ ทางด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม ประการที่ 6 สร้างเครือข่ายการเรียนการสอนการวิจัย กับสถาบันการศึกษา และสถานประกอบการทั้งในและต่างประเทศ
มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร มีหน่วยงานจัดการศึกษาที่รับผิดชอบการเรียนการสอนสาขาวิชาต่างๆ เช่น วิทยาลัยการฝึกหัดครู คณะวิทยาการจัดการ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ วิทยาลัยนานาชาติพระนคร บัณฑิตวิทยาลัย นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานสนับสนุนการจัดการศึกษา เช่น สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักศิลปะและวัฒนธรรม สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน สถาบันวิจัยและพัฒนา วิทยาลัยชัยบาดาลพิพัฒน์ พุทธวิชาลัย สำนักงานอธิการบดี โดยในด้านการพัฒนานักศึกษา มีกองพัฒนานักศึกษาทำหน้าที่ร่วมดูแลพัฒนาศักยภาพ คุณลักษณะ และสวัสดิการของนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร มีบุคลากรที่มีคุณภาพ ทั้งอาจารย์ นักศึกษา และศิษย์เก่า ที่สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย ได้รับรางวัลรับรองคุณภาพอย่างต่อเนื่องตลอดมา เช่น รางวัลคุณธรรมดีเด่นระดับชาติ รางวัลอาจารย์ผู้สอนดีเด่น มูลนิธิคุรุปถัมภ์ รางวัลนักวิจัยดีเด่น รางวัลเชิดชูเกียรติทางวิชาการและคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น รางวัลชนะเลิศการประกวดโคมประทีป รางวัลประกวดดนตรีไทย รางวัลเหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยประเภทวอลเลย์บอล มีศิษย์เก่าสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้สร้างชื่อเสียงจากการได้รับความไว้วางใจ ให้เป็นผู้ดูแลเรื่องอาหาร ให้ท่านทูตไทยประจำประเทศกรีซเป็นต้น มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เสริมสร้างความพร้อมในการบริหารจัดการด้านบุคลากร การพัฒนาหลักสูตร และการจัดกระบวนการเรียนรู้ ให้ก้าวทันสังคมยุคปัจจุบัน รองรับอนาคต และพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างสมภาคภูมิ
แนวทางการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครในช่วง 5 ปีข้างหน้า มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครมียุทธศาสตร์ดังต่อไปนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 ปฏิรูประบบบริหารจัดการมหาวิทยาลัยทั้งระบบ ด้วยหลักธรรมาภิบาล ยืดหยุ่น คล่องตัวและโปร่งใส ยุทธศาสตร์ที่ 2 ยกคุณภาพมาตรฐานการเรียนการสอนสู่สากล ยุทธศาสตร์ที่ 3 พัฒนามาตรฐานงานวิจัย สร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมเพื่อการพัฒนามหาวิทยาลัยและท้องถิ่นสู่ระดับนานาชาติ ยุทธศาสตร์ที่ 4 พัฒนาคุณภาพมาตรฐาน คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาสู่สากล ยุทธศาสตร์ที่ 5 ปรับปรุงสภาพแวดล้อม สื่อเทคโนโลยี และทรัพยากรการเรียนรู้ให้ทันสมัย ยุทธศาสตร์ที่ 6 ยกมาตรฐานคุณภาพ บริการวิชาการให้ตอบสนองความต้องการของท้องถิ่น ยุทธศาสตร์ที่ 7 เร่งรัดพัฒนาศูนย์ข้อมูล สารสนเทศด้านศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และนำพาภูมิปัญญาไทยสู่สากล ยุทธศาสตร์ที่ 8 ยกคุณภาพมาตรฐาน การบริหารจัดการในการระดมทุน หารายได้จากทรัพย์สินของมหาวิทยาลัย และพันธมิตรสู่ความเป็นมืออาชีพ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของประชาคมทุกภาคส่วน ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร จากรุ่นสู่รุ่น ด้วยรากฐานมั่นคงที่ยืนหยัดมายาวนาน จึงสามารถสร้างบัณฑิตที่เป็นคนดี มีความเป็นไทย ใฝ่รู้ ทำงานได้อย่างมีคุณภาพ สู่สังคมไทยและสังคมโลก ร่วมกันสร้างสังคมที่ดี เริ่มต้นที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร